สำบายดีพี่น้องแม่นหยังคือมานำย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 ำ
ใส่เยอะ
ใส่เยี่ยว
เราพาผมกิน
เดี๋ยวหลับแป้งมันจะติดดี
พี่บอว่ากินไหม
เอาเอาเอา
ยำมึงนะ
โอ้มันต้องมีรอยขาวน้ำติ
ตรงนี้น้ำตัวมันจะจับ
แต่งหน้าผู้เฒ่าแต่งบ่เป็นเด้
นี่ก็แต่งจังซี่มันก็จังได๋น่ะมันบ่ได้ใส่คิ้วใส่หยังมันก็เบิ่งบ่เป็นเฒ่า
เออ
นี่เห็นบ่มันก็บ่เฒ่ามันก็
น่ะ
ไปใส่
คือแป้งมันซื่อๆ
แม่น
ไปใส่คือพ่อมอดไปนั่นแหละ
มันต้องเฮ็ดให้มันเนียนคือพ่อมอดตั่ว
แม่ใส่แม่
ละเอียดเนียนเนียนว่ะ
เอาเพิ่นอาชีพเนาะเพิ่นก็เฮ็ดมาแต่สมัยใดหรอ
เออ ก็ของก็หัดคือเพิ่นตั่วเพิ่นพาเฮ็ดอยู่นั่นน่ะ
แต่งหน้าผู้เฒ่าแต่งยากอยู่เด้อ
มันมีสูตรมันมีสูตรแต่ให้เอาเบิ่ง
จังหวะ
แต่งบ่แต่งบ่เป็นก็บ่เป็นอีหลี
เบิ่งเอา
มันก็ต้องเฮ็ดจังซี่
เด้
อันนั้นมาตัดเออ
แล้วมันจะเห็นรอยย่นเราเขียนตามรอยย่น
เฮ็ดให้มันเป็นรอยเออ
เออ
รอยตีนกา
ไปใส่ขันบอกกันนะไปใส่
ไปเฮ็ดเฮ็ดคือพ่อมอดนั่นน่ะ
แป้งก็อยู่นั่นเพิ่นแม่
ก็โอเค
เออก็เฮ็ดนำลาวติล่ะ
โอ้แป้งเพิ่นว่า
มันเดแป้งเย็นแป้งก็ใส่ไปหรือเปล่า
ใส่ตาเนาะ
เออ
อันผู้นี้บ่แต่งกับเฒ่า
ใส่คิ้วใส่หมองนี่ใส่คิ้วใส่
เฒ่าเฒ่า
เออ
แม่นบ่พ่อ
หลับตาแล้วก็เอาแปะน้ำตานี่มัน
ข้อยบ่เคยเป็นผู้เฒ่าก็เลยบ่น่ะ
นี่ เจ้าไปเฮ็ดติล่ะเฒ่า
ฮะ
เจ้าไปเฮ็ด
เฮ็ดจั่งใดผู้หนึ่งบ่เฒ่า
บัดนี้ก็ใส่อันนี้เข้าไปแฮ่งสิเฒ่าเด้บัดนี้
ได้ยังวะ
ทิชชู่ใส่เจียดเด้
ใส่คำหมาก
ผู้เฒ่าใส่คำหมาก
แม่นคันคันบ่ใส่เว้าบ่ได้
อืม
เว้าบ่เป็น
มันก็มันก็เว้าเฒ่าบ่เป็น
คือจั่งอีเผิงเฮ็ดแบบใดก็เฒ่า
กัดคือกันนี่แหละ
เด้อ
ก็ใส่ปั๊บแม่นโลดบาดเนี่ย
นั่น เป็นผู้เฒ่าเลยบาด
เออ
เอาไม่เอาใส่ด้วยมันเป็นบ่เฮ้ย
โอ้ก็ใช่นี่แม่นเลย
เออเถียงกับไปว่าติ
เสียงก็ไปเพราะเสียงได้น่ะเนี่ย
อย่ามาหาเว้าหลายอย่ามาหาเว้าหลาย
เอาอีหลี
เป็นไปบ่ได้
นั่นกูว่าเดี๋ยวว่าน่ะอุ้ยมันจังแม่นอีหลีก็กะเขา
แล้วได้ว่า ใช่ล่ะ
ไว้ว่าใช้เข้าไปปุ๊บแล้วมันละเป็นปั๊บโลดกะว่า
เออเออ
เออซ้ำกันกับหมอแค้นเดาตัวเนี่ยเนาะ
อยากเล่นน้ำเขาดิน่ะนั่นวะ
เด้อมันมีหม่องไว้อยู่ดิบ่
เอา
เออ
ผมไปทางไหนวะ
เอาไอ้ไอ้ไอ้เอาไอ้ดีเอาไอ้ใส่ละมีใส่ละเออ
เออไม่ใช่ไม่ใช่
เอออ่ะ
ปอบกินซีนมึงเอ้ย
พี่น้องค่ะ
โอ้อีหลีวะ
โอ้ย
มันบ่มีหม่องข้าง
มันศูนย์เนี่ย
อันไว้หมองค่าไปนะ
เออ
โอ้ยบอกว่าเป็นยุ่งเป็นใหญ่จังซั่น
เออว่ะในการเลย
ใส่มาไม่ใส่กันเออนั่นคือเหรอมันก็ว่าใส่อัน
เดี๋ยวมาท่านใส่ท่านใส่
แป้งแหมเออ
ว่าอันนี้กระจกจะบาดนะ
เล่นกระชับเล่นกระชับ
ถ้าตอนฮัดไปเนี่ย
หัดตัวเอาซะท้ามันก็แต้มคิ้วดูเอาแป้งใส่คือเพิ่น
แม่งคือเฮ็ดจังซั่น
เฮ็ดคือยังพยาบอด เออ เออ
เออ คือไปบ่
ไอเนี่ยอยู่
แดงลงนี่จังหน่อย
แบบแบบผู้เฒ่าทาแป้งเลอะเลอะ
แล้วก็แป้งข้อแป้งข้อ
คอน้ำคอน้ำมันยังเฒ่า
อ้าวผ้าขาวม้าอยู่ไสบาด
คอคอน้ำ เออ เออนั่นคือเราเฒ่าแล้วป่ะนี่
เอาแล้วแม่นบ่
เออเออ
เออแม่นความเพิ่นอีหลีเนาะครูบาอาจารย์ผู้เพิ่นบอกเพิ่นไว้ว่าเนาะเออ
เออ กับแม่ก็เจ้าจะสิบอกพี่น้อง มันไม่ได้แต่งง่ายๆนี่แต่งผู้เฒ่า
เออ
ตู้ยังบ่เคยแต่งอยู่แต่งว่าเป็น
ก็สิว่าหลงกินดิชิชูนี่
กินไปโลดแล้ว
กินโลดถ้าเขาเจ้ายังตำใส่น้ำยาข้าวปุ้นดอก
บ่อย่าว่าแม่
<laughs> แม่ได้ยินซื่อๆดอกล่ะแต่มันแม่นบ่แม่น
เออรู้จักวิธีแล้วบัดนี้
แก้วแก้ว
บ่มีผ้าขาวม้าก็บ่แม่นอีกเด้บัด
แม่นหยังน้อบาดนี้
ฝากเข้ามาโอ้เกือบมันเรื่อง
เพิ่นลืมฝากเอามา
เขา
ว่าไงบ่
ใจเย็น
คันข้อยขาดอันนี้ไปข้อยก็เล่นบ่ออกคือกัน
นั่นบ่บ่
ผ้าขาวม้าผู้เฒ่าเพิ่นมักสิจังซี่ดอกแม่นบ่
แม่นครับ เอ
เฮ็ดน้ำหมากน้ำค้ำเพิ่น
อ แม่นความอีพ่อว่ะ
นี่คือเต็มสูตรข่อยแล้วเด้ข่อยเล่นออกเด้บัดนี้
ปัด
บัดนี้ผู้ใหญ่อย่ามาทวงข่อยเฒ่าเด้อ
แม่งบ่
บัดทวงเฒ่าปั๊บไปแม่นโลดเด้บัด
<laughs>
เฒ่าแห้งแต่โอ๊ย
เอ้ย
คือเฒ่าคักแท้บ่
ข้านไปเลยติบัดนี้ คือเฒ่าแห้งแต่ข้านไปเลยติบัดนี้ โอ้ย น้ำน้ำยายมอดไปก่อนพี่น้อง
เขากำลังปรึกษากัน กำลังหาแนวโศกัน ทางเฒ่าก็เฒ่าโพด อันนี้บ่มีโอกาสได้เป็นเด็กน้อยบ่มีบ่มีโอกาสได้เป็นวัยรุ่นเลย ดมากับเฒ่าเลย นี่เวลาสิขึ้นเฮ็ดงานก็คุยกัน ปรึกษากันไป
ว้าย มันผิดคิวนะ
อาบน้ำครั้งคราใดฟองสบู่เยอะสาตัวสบายกายผิวเนียนหน้าขาวใส ต้องสบู่สมุนไพรอิงออนสวยจริงต้องอิงออน ไอ้บรรยากาศมัน โล่งจังหน่อย อ่าอายุสักหกสิบนี่ แปดสิบแปดสิบ อยากมันกลางมันฮอนใน ตั้งกล้าฮอนในน้ำเขาแต่จะเนี่ย
บ่บ่แม่น อันที่ปากใจน่ะฝันว่านอนตีปากเจ้าของเลยบ่
เนาะตอนเขาแม่ เขาเกมแม่ เอามื้อนี้มื้อนี้ข้อยก็มีบัตรแข็งคือกันได้ล่ะได้รางวัล แต่ว่ามันต้องเล่นเกมแม่นบ่ มีอยู่แต่ว่าต้องเล่นเกมจังซี่นะมันถึงจะเข้าเข้าครับ
ไปสู้สู้
สบายดี ไปแล้วตลกขึ้นแล้ว